ในขณะนี้ทุกๆ คนก็ประนมมือขึ้นพร้อมกัน สาธุ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอคารวะอ่อนน้อม กราบอัญเชิญอานุภาพอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า มาคุ้มครองปกปักรักษาข้าพเจ้าขณะทำพิธีมงคลบายศรีสู่ขวัญให้นายตำรวจอยู่ในขณะนี้ นายตำรวจภาณุพงค์ ผิวเงิน ซึ่งได้ย้ายมาประจำการที่อำเภอเขมราฐ ใกล้บ้านเรานี่แหละ ขอเหล่าทวยเทพทั้งหลายที่ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาวันนี้จงมาร่วมเป็นสักขีพยาน ข้าพเจ้ามีความยินดี ขออัญเชิญชนเทพผู้ทรงฤทธิ์มหิศวรมเหสักอันสถิตทิพยสำนักรัตนพิมานมาศ เหนือเขาสุเมรุราชบรมพิมาน ผู้มีบวรสันดานบริสุทธิ์เปรียบประดุจดังดวงแก้วอันสดใส จงพร้อมกันเสด็จลีลาลงมา หลั่งเดชานุภาพลงในพิธีนี้ให้ศักดิ์สิทธิ์มีมหิทธิฤทธิ์สำเร็จลงด้วยความราบรื่นเป็นที่น่าพึงพอใจด้วยเทอญ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา